ถ้ามาเลน้อยต้องได้กินคนตายก็คือก็ถือเป็นปกติมาบ้านต้องได้กินข้าวก่อนอันดับแรกนั่นคือสำคัญที่สุดอาหารเลน้อยก็มีอย่างเช่นแต่ว่าหุงข้าวถ้วยข้าวสังยอดเมืองลุงนะหุงข้าวสังยอดเมืองลุงให้ร้อนๆกับแกงส้มแกงส้มปลาชอนตัวเต่าเต้อ่าตึกกับไปซ่อนรากบัวจากในเล่รากบัวอ่อนอ่อนกับแกงส้มเปรี้ยวเป็ดพี่น้องเออร้อยนี่ต้องมาลองที่ทะเลน้อย พอแกงส้มยังไม่พอตอดปลาราปลารากับในเลน้อยลาวปลาราเป็นปลาดุกบานทอดได้แห้งเลยก็เปลือกอันหอมมันดีปรีใส่บีบลูกนาวให้เปรี้ยวอาย น้ำลายย่อยร้อยรับรองที่เลน้อยร้อยพี่ เรียพวงไทยด้วยไข่ปลาไข่ปลาเลน้อยทอด แป้นแป้นแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวสั่งยอดแกงส้มไอ้ย่าจาดพี่น้องเออ อีกอย่างที่สำคัญน้ำเคยแต่ภาษาปากกลางเขาว่าไตปลาไตปลาก็ใช้ปรุงปลาในทะเลน้อยอ่าปรุงปลาย่าปรุงปลาแห้งเอามาทำถึงคั้นสดๆปรุงปลาสดๆบีบคั้นน้ำเคยโดยเฉพาะเอกลักษณ์ของของคนเลน้อยนี่บอกไข่ปลาปรุงปลาก็คือจากทะเลน้อยเพ่แต่ร้อยสิโบเลขสุดยอดไปนี่เลยถ้ามาเลน้อยต้องได้ชิมแกงส้มรากบัวไข่ปลาทอดปลาดุกรากร้อยพี่น้องเออต้องมาลอง พร้อมมากไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นด้านธรรมชาติลองเรือเลยเนาะว่าชาวแซงแรกแต่ยอปากปลาสวยงามมากครั้งหนึ่งของชีวิตคุณต้องมาสัมผัสไอ้ได้บอกได้เลยว่า คือฟิล บัวแดงว่าจะชาวแดงอาทิตย์ลงมาถึงโทกกับบัวแดงทะเลน้อยแดงเปิ้นไปตั้งตองสวยปรือรับรอง มาแล้วต้องประทับใจแน่นอน ครั้งหนึ่งของชีวิตคุณต้องมาสัมผัสไอ้ได้บอกได้เลยว่า ต้องมาลองที่ทะเลน้อย